ว้ายแล้วของมึงล่ะจิ๊บเดี๋ยวมึงต้องมาส่องนะมาสู้กัน
เฮ้ยกูเคยส่องแล้ว
ไม่ไม่เดี๋ยวสู้แล้วส่อง
เพชรทำไมต้องสู้แค่แค่เรื่องหัว
ส่องสู้ว่าใครคุณภาพคุณภาพหนัง
มึงดูผมมึงก่อน
มองไม่เห็น <laughs> เสียงดังนิดนึงนะคะพี่ๆกำลังโหดมันมัน
เดี๋ยวมึงดูของกูเดี๋ยวให้เขาวัดภาพเทียบเทียบเลย
โอเค โอเคอ่าด้านหน้าเป็นเหมือนกันไหมคะ
ไม่ไม่ยังแน่นอยู่ยังแน่นอยู่
อันนี้คือผมเขาเป็นเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่อะคะอันนี้ก็จะเห็นว่ามี
อุ้ย มึงสกปรกกว่ากูอีกอะจี๊บ
กูยังไม่ได้สระผมเลย
พอนะเพื่อนนิด
โอ้ยตรงเวลากันหมดเลย นัดสิบเอ็ดโมงโอ้โห พร้อมสวยแหละ วันนี้คุณจิ๊บเขาขอแบบขอทำนัดว่าเพื่อนเพื่อนต้องมาสปาผมไม่ไหวแล้วคือผมเนี่ยอายุอย่างพวกเราเนี่ยควรจะต้องดูแลเส้นผมกันแล้วก็เลยแบบอ่ะนัดนัดนัดเลยเนี่ย
จะบอกว่าวันนี้เราจะมาพูดเรื่องของผม คือแน่นอนว่าหลายคนต้องเจอแบบเราแน่ๆเลยอ่ะ หรือว่าไม่เจอเป็นผู้หญิงชะนีอย่างเงี้ยเวลาสระผมทีถ้าเกิดใครผมยาวนึกว่าทำ
ว่าเจอว่า
ร่วงเก่งเป็นปะ
อ๋อล่วงล่วง
ร่วง
ล่วงล่วงที่เป็นกรรมเลย
ร่วงที่เป็นกรรมนึกว่าทำ วันนี้ก็เลยจะพามาพูดถึงเรื่องของผม การสระผมจะเป็นยังไงก็ตามมาดูแล้วกัน
เออสระผมไม่เป็นเหรอ
เดี๋ยว เขาก็สระให้บูลลี่เพื่อนอีกแล้ว
เอาสระ โอเคก็ ไม่ใช่ตื่นเช้ามาตื่นนอนมาผมมันแบบยูยี่ยูยี่มึงแบบว่าจะให้กูออกมาสภาพแบบว่าผมยูยี่ตื่นนอนไม่ได้ผมก็ต้องคือแบบเออ
นี่ wet look ใช่ไหมนี่ตั้งใจทำ wet look
เวทลุก
ไม่ได้ผมเปียกออกจากบ้าน
ไม่ลุกใส่ oil มาด้วย
<laughs>
แต่คือถ้าจับเนี่ยชุ่มเลย
แล้วมีที่นี่แหละที่วันนี้จะพามานะเขาเขาเป็นแบบที่
เออ
specialist เรื่องของผม
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันจะได้เห็นไหมเห็นเพื่อนมาทำแล้วรอบนึงปะ
ใช่
เห็นเลยแบบอุ้ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูว่าหนังหัวเราเป็นยังไงหวาย
นี่เพื่อนเริ่มเป็นลูกนกยังเพื่อนอยากเป็นลูกนกมากเลยอ่ะ
เออมนวัยอายุแบบ
มันต้องมาทุกอาทิตย์อ่ะแต่นี่มันหายไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นึกออกไหม
ไอ้เหี้ย
ผมร่วงอย่างกับนึกกรีดอย่างกับเจอแมลงสาบไปค่ะทุกคน
มอนเต้ถึงแล้ว
ที่พาเพชรมาวันนี้เพราะว่าที่นี่เขามีเทคโนโลยีตัวนี้มันเป็นการปักเข็มเพื่อกระตุ้นในการที่จะเกิดของผม
ให้ผมขึ้นเหรอ
ใช่แล้วก็ช่วยประคองไม่ให้ผมร่วงรวมถึงให้ผมขึ้นใหม่ด้วยที่ต้องมาถึงที่นี่นี่เลย
เออเราต้องปักปักหรือเปล่า
ทับปาก
จริงเหรอเจ็บปะ
จริง แล้วก็มีฉายแสงด้วยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆว่าเป็นยังไงเจ๋ง
กรี๊ด
เป็นการมาสระผมแบบใหม่ที่ไม่ใช่แค่สระแล้วนวดและไดเฉย
ก็คือเราไม่ต้องเข้าซาลอนแล้วค่ะ
ๆใช่นี่คือซาลอนแบบใหม่
แล้วมีไดร์ผมด้วยเหรอ
มีสระผมไดร์ผม
มีเสริมสวย
นี่คือเอาจริงๆนะที่เพชรมาเนี่ยคือไม่ได้บอกอะไรเพชรเลย แค่บอกว่าเพชรมาดูเรื่องผมกันแค่นั้นเลย
เออ แล้วเราก็เลยแบบว่า
ซึ่งเพื่อนกลัวเข็ม
กลัวเข็มมาก ไม่เป็นไรก็หวังไว้ว่าผมเราไม่ต้องปัก แค่แบบดูแลหนังศีรษะ ขอให้เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวไปดู
แค่ฉายแสงเฉยๆก็ได้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปซูมดูหนังศีรษะเพชรก่อนว่าบางหรือยัง
น่ากลัว มันต้องเห็นอะไรความอุบาทแน่เลย
คุณหมอพร้อมหรือยังคะ
อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะมีการต้องกรอกประวัติกันก่อนด้วย ตื่นเต้นอ่ะ จะได้ทำผมแล้ว ได้ดูแลผมสุขภาพผม นี่ค่ะ โห
เดี๋ยวเสร็จจากวัดความดันเสร็จแล้วอ่าลงประวัติเสร็จแล้วจะมีการตรวจเช็คสภาพผม
เช็คสภาพผมก่อน
ใช่จะมีการส่องกล้องก่อนนะคะว่าปัญหาที่เรามีอยู่มีอะไรบ้าง
เฮ้ย อือฮะ
จะมีหนังศีรษะแห้งหรือว่าผมร่วงมีอักเสบไหมจะได้รู้กันเราจะได้เลือกใช้แชมพูที่ถูกต้อง
อืม อ๋อ
ความดัน
ความดันปกติชีพจรปกติ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเช็คสภาพผมของเราก่อน ทำการแก้ไขกันต่อไปนะคะ
เลิกลักหนึ่งทำตัวไม่ถูก จะมาส่องกล้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูสภาพเส้นผมของพี่เพชรกันว่าบางหรือยัง รูขุมขนห่างแค่ไหน ใช้ได้ไหมของจริงที่ดูหนาๆดูเก๋ๆอย่างเงี้ย
นี่คือผมหนามากแต่ไม่รู้ข้างในนี่แบบยังไง เพื่อนนั่งนี่นะ
เออไม่ต้องกังวลเพื่อนไม่มีอะไรเลย
ตรงที่ไม่มีเส้นผมเลย
ใช่
กูก็ยังมีตออยู่
ผมลูกผมเขาเรียกว่าอะไร
เหม่งตรงเหม่งเนี่ย
ล้าน
อุ้ยผิวแห้งอยู่นะเพื่อน
แห้งเหรอ อันนี้เขาเรียกว่าแห้งเหรอ
อุ้ยบางอยู่นะ
ไม่มีผม
มีมีนี่ไงเขายังมีน้อยๆไงน้องเขายังอยู่บางๆเล็กๆจิ๋วๆ
นี่เหรอตอนเล็ก
ใช
ขออนุญาตนะส่วนใหญ่อ่ารูปแบบผม
่
ที่ศีรษะล้านก็จะมีอยู่ ล้านตรงกลางนะคะแล้วก็จะมี
ๆล้านข้าง
ใช่ค่ะ
แล้วเราเป็นร้านตรงกลางหรือร้านข้าง น่าจะร้านข้างแหละ
เฮ้ยเยอะอยู่
และไอ้มันมันนี่คืออะไรอะคะ
หนังศีรษะเฉย
คือปกติหรือว่าหนังหัวมัน
อันนี้หนังศีรษะที่เป็นปกติ
เป็นปกติ ว้ายแล้วของมึงล่ะจิ๊บ เดี๋ยวมึงต้องมาส่องนะมาสู้กัน
ๆเฮ้ยกูเคยส่องแล้ว
ไม่ไม่เดี๋ยวสู้แล้วส่อง
เพชรทำไมต้องสู้แค่แค่เรื่องหัว
ส่องสู้ว่าใครคุณภาพคุณภาพหนัง
มึงดูผมมึงก่อน
มองไม่เห็น เสียงดังนิดนึงนะคะพี่ๆมันมัน
เอ่อระดับความหนาแน่นอยู่ในระดับที่ใช้ได้อยู่ค่ะ
ใช้ได้อยู่
อย่างที่ในจอที่เห็นภาพขวามือสุดนะคะ จะเป็นด้านหน้าสุดของคุณเพชรซึ่งจะมีต้นผมที่ค่อนข้างเล็กมาก
นี่ ด้านหน้า อ๋อเนี่ยมี
ถ้าไม่ต้องส่องกล้องก็ก็จะเห็นชัดอยู่แล้วมันเล็ก ทีนี้ค่ะเราสามารถรักษามันด้วยการทาเซรั่มบำรุงต้นผมให้มันอ้วนขึ้นใหญ่ขึ้นเหมือนเส้นข้าง
โซนนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ชอบเลย
ๆค่ะ ค่ะ หรือถ้าคนไข้ขี้เกียจบางบางท่านนะคะแบบเจ็บแต่จบดีกว่าก็เป็นการปลูกย้ายรากปิดภาพที่ขวามือบนอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นหลุมๆอยู่เห็นไหมคะจะเป็นคราบพลักที่อย่างที่บอกค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี้
เราต้องทำความสะอาดมันด้วยแชมพูคัสตอมไมซ์
โอเค
นะคะ เลือกแชมพูที่ทำความสะอาดในเรื่องของหนึ่งความมันบนหนังศีรษะ ลดการขาดหลุดร่วงได้ แล้วก็มีอมชมพูละเลือดเลือดนิดนึง มีภาวะอักเสบนิดหน่อยค่ะ อาจจะด้วยเกาแรงๆ
อันนี้ตรงไหนอะ
ใช่
อ๋ออาจจะเพิ่งสระผมมาแล้วเกาเป็นไปได้
อาจจะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
โอเค ตรงนี้แก้ปัญหาในการต้อง
ปลูก
ปลูกตรงนี้ด้วย
ยาร่า
เพราะว่ามันเป็นช่วงแบบช่วงร่วงร่วงเยอะ เพราะตอนนั้นมีลูกก็ช่วงผมร่วงที่แบบผม
อ๋อ พ่อน้องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนที่หายไปที่สุดแล้วนี่มันเพิ่งขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
จริงๆคือหายไปจนขาวเลยตรงเนี้ย
ใช่
น่ากลัวมากแต่นี่
ก่อนก่อนหน้านี้คือเป็นเยอะกว่านี้
ใช่ใช่แล้วนี่มันขึ้นมาเองเพิ่มเพราะว่าเพราะว่าหลังจากเราคลอดลูกมาแล้วมันจะเป็นช่วงแบบผมร่วง
อ๋อ ใช่ค่ะเป็น
ตรงอื่นไม่ร่วงนะร่วงแค่ตรงนี้สองก้อนนี้ว้าย
ของเราค่ะ
ที่แล้วนะคะ
ยังไงคะหมอจิ๊บ
ดูจากลักษณะของคนไข้แล้ววันนี้นะคะเราก็คงจะต้องพาคนไข้นะคะไปสระผมนะคะด้วยแชมพูที่คอสมัยก่อน
หมอจิ๊บมาเล่น
step แรกนะคะเพื่อเคลียร์ความสกปรกของหนังศีรษะนะคะ step ต่อไปที่อยากจะทำก็คืออยากจะกระตุ้นการเกิดของผมนะคะแล้วก็ประคองการร่วงของเขานะคะเดี๋ยวลองดูนะคะว่าถ้าเกิดฉายแสงเข้าไปตรงหนังศีรษะแล้วเนี่ยความเป็นรอยแดงแล้วก็ผมเล็กๆเนี่ยมีพัฒนาการขึ้นไหมนะคะวันนี้ก็คือทรีทเมนต์ประมาณนี้นะคะที่คุณจะได้รับนะคะ
ค่ะ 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 โอเค ค่ะ
หนังหัวจิ๊บ
หลักๆอ่ะนี่คือกูนั่งทำงานแบบเหมือนแบบส่งส่งไงส่งไปแล้วไง
ยังไม่ส่งค่ะเราจะต้องมีการสู้กันด้วยหนังหัวก่อนค่ะว่าของใครเนี่ยสุขภาพดีกว่ากัน
เนี่ยหนังหัวยังสู้อีก
สู้ค่ะสู้จิ๊บค่ะ
อุตส่าห์ส่งไปแล้วนู้นไม่ยอมเลย
ไม่ยอม
อายไหมล่ะเอาหนังหัวไปให้คนอื่นดูอ่ะเนี่ยแค่รูดอ่ะดูดิ
ตรวจ แวว
แค่รูดนี่อ่ะ
ถ้าวันหนึ่งไม่เกินหนึ่งร้อยเส้นถือว่าปกติ
เกินค่ะนี่เกินแน่นอนดู
วันหนึ่งผมไม่ควรร่วงเกินหนึ่งร้อยเส้น
หนึ่งร้อยเส้นแล้ว
ใช่แต่ถ้ามากกว่าหนึ่งร้อยเส้นหยิบมาเป็นต้องเข้าสู่โหมดของการรักษา
นี่ไง
จริงจัง
ใช่ค่ะ ตั้งแต่หนึ่งการทำทรีทเมนต์เบื้องต้น
นี่ไง
สองก็คือการฉีดเป็นพวก พี อาร์ พี หรือตัวไมโครเซลล์เข้าไปค่ะ
อืม
นี่คือแค่นั่งรูปตรงนี้เท่านั้นเอง
อ่ะจิ๊บมึงระหว่างรอพี่นับดีว่าได้กี่เส้นแล้วตอนเนี้ย
หนึ่ง
สองนับเป็นช่วงเวลาแล้วก็คูณสามสามสี่
สิบเอ็ดแล้วก็คูณสามไปค่ะจะได้คือจำนวนของทั้งวันสามสิบสาม
เกินเพราะเมื่อเมื่อกี้อยู่ตรงรถก็รูดไปแล้วทีนึงไง
สามสิบสาม
รูปเปิดรูปเปิด
รูดปืนตลอด
อ่ะงั้นกูบวกให้เป็นรอบละห้าสิบ ห้าสิบคูณสาม
ไม่อะไรไม่อะไร
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวมึงดูของกูเดี๋ยวให้เขาวัดภาพเทียบเทียบเลย
โอเค โอเคอ่าด้านหน้าเป็นเหมือนกันไหมคะ
ไม่ไม่ยังแน่นอยู่ยังแน่นอยู่
อันนี้คือผมเขาเป็นเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่อะคะ
ไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่อยู่ในระดับมีเดียมค่ะ
ไม่เล็กไม่ใหญ่
อันนี้ก็จะเห็นว่ามีมี
อุ้ย มึงสกปรกกว่ากูอีกอะจิ๊บ
กูยังไม่ได้สระผมเลย
แอบมีคำถามว่าทำไมเวลาเราเอานิ้วลูบลูบหนังหัวแล้วบางทีเราเอามาดมเออ เหม็น
เหมือนใบเหมือนใบหน้าเรา
เนี่ยค่ะทำอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบจุ๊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 บไอ้แบบนี่แล้วก็ดม อืม
การทำความสะอาด
อัพนะอัพ สระผมที่ถูกต้องสระผมที่หนังหัวให้มันเคลียร์ที่สุด
อันนี้เป็นแผลเป็น อันนี้เป็นครั้งที่สองที่เข้ามานะคะ คือครั้งแรกที่ทำไปก็คือเป็นการกระตุ้นในเรื่องของตรงหนังศีรษะให้คุณปล่อย
อืม
มันมีใช่ใช่ค่ะ
ขึ้นบ้าง
แต่ทีเนี้ยคือวันนั้นที่กระตุ้นเข้าไปแล้วของคุณจิ๊บมีการตอบสนองต่อยาดีขึ้น
อ
นะคะ
ื
ก็แนวโน้มก็คือว่าเราจะต้องทำการกระตุ้นต่อเพื่อที่ทำให้มันอ้วนขึ้นใหญ่ขึ้นมาอีก
ม หน้า อ่ะให้น้องเขาอ้วนขึ้นมา
เออให้น้องเขาเห็นน้องเขาไหมน้องเขาอาจจะบางมากแต่เขามีน้องขึ้นมาแล้วนะอย่างนี้
เขากำลังจะโตแล้ว
น้องเขากำลังจะโตเนี่ย
อ่า
เออซูมเข้าไปอย่างนี้เออนี่น้องเขาเพิ่งขึ้น
อ๋อ
ใช่ซึ่งเส้นผมปกติก็ไซส์ประมาณนี้
ใช่ค่ะ
อ่า
เส้นผมก็ปกติกูประมาณนี้แต่น้องเขาก็คือเท่านี้ก็เออน้องเขากำลังขึ้น
วัยเจริญพันธุ์วัยเจริญ
น้องเขากำลังเป็นต้นกล้า
ใช่
ต้นกล้า
กำลังจะอ้วนค่ะ
กำลังจะอ้วน
เติมวิตามินให้เขาหน่อย
ใช่ นี่คือผมกูแบบปกติเป็นอย่างนี้
หนังหัวบอบบางนะมึงอ่ะ
ใช่ เป็นคนบางไม่ใช่แค่หนังหัวหน้าก็บาง
หน้าก็บาง
บางไปหมด
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าจิ๊บทำโปรแกรมอะไรบ้างนะ
และเพชรด้วยไป
โอเค เทอรา ปี
Therapy Room ห้องนี้เปิดเข้ามาก็จะเป็นเตียงสระ มีสองเตียงด้วยกันนี่คือที่สระผม
อุ้ยมันเหมาะกับพนอเพื่อนหนิดมากเลยอะมานอนคู่กันสระผมดูแลเส้นผมด้วยกัน
ใช่ แล้วเป็นแชมพู
เราเป็นเพื่อนหนิดเราก็ดูแลซึ่งกันและกันนะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นแชมพูที่จะสระที่ห้องเนี้ยรวมถึงครีมนวดเนี่ยก็จะเป็น
อืม
customize ก็คือของเพชรเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหนังศีรษะใช่ไหมส่วนของจิ๊บก็จะเป็นเรื่องของผมร่วงซึ่งแตกต่างกัน
อื
เมื่อกี้ที่เราไปห้องตรวจมาเพื่อจะได้รู้ว่าเราอะเหมาะกับแชมพูแบบไหนครีมนวดแบบไหนแล้วก็การทรีทเมนต์อะแต่ละคนก็แตกต่างกันแบบไหนอย่างนี้อืม
ม โอเค ลุยไหม
ลุย
ไปมันใช้เวลาประมาณกี่นาทีเหรอคะ
อ่า
ชั่วโมงหนึ่ง
หนึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง
ฮะ ในการสระผมหนึ่งชั่วโมง
ก็จะมีสระทรีทเมนต์นวดไปในตัวด้วย
หลับได้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีการสะกิดตัวยาลงบนหนังศีรษะ
ใช่
จบขั้นตอนสุดท้ายก็คือจะเป็นการฉายแสง
ฉายแสงตรงนี้เลย
ไม่อีกห้องหนึ่ง
อ๋อหมายถึง process ทั้งหมดหนึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ใช่
อย่างต่ำ
อ๋อ
เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเรามาเจอกัน
ยกตัวขึ้นก่อนนะ
การดูแลเส้นผมนั้นสำคัญ
ใช่สำคัญ
เฮ้ย
นี่คือผมกูที่ร่วงตอนสาว
ก็คือนี่ก็น่าจะมี หกสิบเจ็ดสิบ เยอะ
เยอะอยู่
เฮ้ย ของเพชรมีปะคะ มันรอดูของกูบ้างว่าของกูอะเยอะเท่าไหนเดี๋ยวมาเทียบกัน
มึงได้ก็เทียบกูไม่ติดแต่กูคงแซงมึงไปไกลอ่ะเพชร
เดี๋ยวเรามาสู้กันดูดิ
เรื่องนี้กูชนะกูเชื่อ
ไม่คนที่ชนะก็คือคนที่ผมร่วงน้อยที่สุด
อ้าว อ้าวเพชร
คือกูจะชนะมึงนั่นแหละ
คือมึงตั้งโจทย์มาคือมึงรู้อยู่แล้วว่ามึงชนะมึงค่อยตั้งโจทย์อะแบบเนี้ยมันแฟร์ที่ไหนอะเอะอะคืออยากชนะกูอย่างเดียวอะ เอ้ยของมึงมาแล้วของมึงมาแล้ว
ใช่ มาแล้วเหรอ
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย เทียบดิ
อ้าวเฮ้ย
จี๊บเอาของมึงมาดิ
เอาของของจิ๊บมาสิกูรักพี่ๆเขาที่ไม่ทิ้งกันเลย
เฮ้ย ดูความหนา ความสีเข้ม เฮ้ย ของกูน้อยมากเลยอ่ะ
อ้าว
มึง ต้องดูแลขั้นสุดแล้วล่ะจี๊บ ยังไม่ได้ล้างมันจะมาอีก
กลับไปต่อได้ไหมอะที่นี่เชี่ยวชาญเรื่องการปลูก
เราต้องมาห้องเป่าผมกันต่อนะคะ เป็นยังไงคะ รู้สึกยังไงคะ รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกสบายหัวแล้วเท่านั้นยังไม่พอที่นี่เขายังเสิร์ฟชาเสิร์ฟชาเสิร์ฟชา
เฉิบอะคะ เฉิบอะคะ เฉิบชาค่ะเฉิบชา
เสิร์ฟชาให้ด้วย
เดี๋ยวจะโฉบชาด้วยพี่จิ๊บคะพี่จิ๊บคะ
หอมมาก
ชนแก้วกันนิดนึงค่ะ
ต้องชนแก้วด้วยเหรอคะคุณเพชร
ชนค่ะ เราไม่ชนแอลกอฮอล์นะคะ เราชนชาค่ะ ชาเบอรี่
เป็นไงหอมไหม
เผลอกินดอกไม้เข้าไปอ่ะ
นี่เหมือนกัน
เอากินได้ก็กินเลยนะ
เคี้ยวเลยค่ะอย่าท้าเพื่อนหนูเพื่อนหนูกิน
พูดเลยว่าเราทำ vlog เนี่ย เราซื้อมือถือมาคุ้มมาก Samsung Flip คือแบบตั้งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่มีกล้องหลังอ่ะ
เออ
ที่เราสามารถเห็นเราเองได้อ่ะ
ไว้ให้เห็นได้ มันดีตรงนี้แหละ
มันดีจังเลยอ่ะ เพื่อนถ่าย
พัด
เพื่อนถ่ายกับบัดดี้ว่ามันตั้งยังไง
นี่คือการตั้งกล้องถ่ายกันเองของเราพอนอเพื่อนหนิดนะคะเวลามาด้วยกันก็คือนี่แหละวอล์กของเรา
เรา เราเลือกใช้โทรศัพท์ที่เราเลือกแล้วว่ามันคุ้มค่าและเราสามารถทำกันเองได้นะคะ
ว่างแล้วก็ช้อปปิ้งจ้า มึงจะซื้อทำไมชุดว่ายน้ำมึงก็เยอะอยู่แล้วเพชร แค่ที่มีก็ใส่ไม่หมดแล้วเกินไปเปล่า
เฮ้ยจะบอกว่าพวกเราเราแบบคุยบ้าชุดว่ายน้ำมากใช่ป่ะจริงๆเราน่าจะทำชุดว่ายน้ำขายนะ
ไม่ใช่กูอ่ะไม่ได้บ้าชุดว่ายน้ำมีแต่มึงนี่แหละว่างไม่ได้ช้อปปิ้ง
ส่องเฉยๆ
บีทเอาอีกแล้วเพชรช็อปอีกแล้ว
อย่าดิเดี๋ยวผัวไม่ตาม
พัดอันนี้ช่วยตัดออกอากาศเหมือนตอนคลิปอะไรนะคลิปเซิร์ฟด้วยนะเอาแบบนี้เลยอยากได้ชุดว่ายน้ำกูยังไม่เคยเบรกมึงเลย
มึงอยากได้นู่นนี่กูยังไม่ได้ซื้อช่วยนะมึงทุกอย่างเพชร
ขำกบเกลื่อนขำกบเกลื่อนเพราะว่าจ่ายเงินแล้วหนึ่ง
ยังไม่ได้กดซื้อ ไม่เช็คแฟชั่นชุดว่ายน้ำก่อนว่าช่วงนี้มีอะไรสวย
ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งกดละจ้า แล้ว หลังจากที่สระผมเสร็จของเพชรอะยังไดไม่เสร็จแต่ของจิ๊บอะต้องมาก่อนจ้ามาในห้องนี้เลยห้องทรีทเมนต์อีกอันหนึ่งเดี๋ยวดูนะคะว่าเป็นยังไง
อยากให้ดูมากเลยค่ะผมตอนมากับผมตอนกลับเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะคะสลวย และแล้วก็มาถึงคิวของเราเองแล้วก็ต้องโดนสะกิดยาด้วยเหมือนกันนะคะบำรุงเส้นผมเราจะทำตรงกลางแล้วก็ตรงข้างๆที่มันเว้า
ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ มันเย็นๆหล่อมแหลมตรงนี้เป็นช่วงหล่อมแหลมนี่เป็นลูกผมเล็กๆเดี๋ยวน้องเขาจะเติบโตมาใหม่แล้วนะ เสร็จแล้วเนี่ยสมัดผมหนึ่งหนึ่งเราจะสวยสุขภาพดีผมแข็งแรงยันโคนผมยันปลายผมนะคะยันหนังศีรษะนะคะเราจะต้องดูแลให้ล้ำเอ้ยไม่ใช่ล้ำลึกลุ่มลึกเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
ล้ำลึก
ล้ำลึกเอ้ยใช่เหรอ <laughs> ล้ำลึก
มาละจ้านี่คือการดูแลเส้นผมนะคะให้น้องตัวเล็กๆตัวเล็กๆเขาโตน มีซาลาเปาอยู่ในรถ ซาลาเปาอร่อย
ชอบกินร้อนๆไม่ชอบอะไรอยู่ในรถไม่เอา ร้อนๆเสิร์ฟ
ถ้างั้นก็สั่ง
อบอยู่ในรถอ๋อมันอบอยู่ในรถ
ถ้างั้นก็สั่ง
ไม่จะไปกินแม่สีเรือน
ตรงไหน
จะไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่
ที่ตรงไหน
ขับไปไม่ถึงกิโลถึงคิดมาแล้ว
แต่เดี๋ยวกูก็เสร็จแล้ว
เออกู
ไม่ฉายแสง
ไม่ฉายก็ได้หิว มึงทำได้เพราะผมผมผมเขาอ่อนแอทุกคน
พัดมาก็คือบูลลี่กูเลยหนึ่งอะไรอ่ะ เพื่อนขอนอนอีกแป๊บนึงเพื่อนอดทนหน่อยนะเพื่อนลูกๆของเพื่อนเนี่ยมันโตขึ้นอย่างเงี้ยเพื่อให้ต้นกล้าของเพื่อนมันค่อยๆโตขึ้นเพื่อนต้องอดทนนอนรอก่อนแต่นี่สบายมากเลยนะคือคือเหมือนกับแบบฉายแสงอะไรอย่างเงี้ยก็คือชิลๆคือนั่งเมาท์มอยไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยคือวันนี้ที่ทำอ่ะมันจะมีแบบเจ็บนิดเดียวคือมันไม่ได้เจ็บหรอกแต่มันมันทนได้มันก็คือเหมือนมดกัดอ่ะอยู่ตรงแบบตรงเนี้ยตอนที่แบบหยอดวิตามินที่แบบปักยาอะไรอย่างเงี้ยส่วนที่เหลือก็คือชิลหมดเลยอะไรเงี้ยสบายมากๆพี่เพชรเขาไม่ต้องปักไงเขาไม่ได้
ปักแล้ว
ปักแล้วเหรอ
ปักเป็นแบบบำรุง
เหรอ
บำรุง
อ๋อมันก็ปักบำรุงใช่ไหม
ปักบำรุงใช่เพื่อให้เพื่อให้ผมที่มันแหว่งแหว่งตรงเนี้ยมันมันขึ้นมาแบบแข็งแรงไม่หลุดร่วง
แล้วเป็นไง อ๋อเจ็บไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บเลยเนาะไม่มีสะดุ้งกรีดการไม่มีเลยคือแบบชิลมาก
จริงไปดูได้ เออกูได้ยินเสียงแล้วมึงอะอยู่ห้องนู้นน่ะเสียงดังลั่นถึงห้องนี้เลย
กูไม่ได้อยู่ห้องนู้นจิ๊บกูอยู่ห้องนี้มึงมั่วละมีคนมั่วหนึ่งมีคนมั่ว
โต๊ะแตกเลยอ่ะจะบูลลี่เพื่อนก็ผิดเทปโถ อ๋อเรื่องทางเนี่ยผิดตลอด
ผิดไม่รู้ไม่รู้มึงมึงถามคนอื่นเลยมึงถามคนอื่นเอ้าไม่จำหน่อยเหรอว่าเดินลงท่าไหนจะลงฝั่งซ้ายฝั่งขวายังจำไม่ได้เลยสมองอะสมองอะไม่จำเลยค่ะเรื่องทางนี่อย่างที่ถามจิ๊บนะ
ก็เรียนรู้ไว้คบกันมากี่ปีแล้วเพชรไม่รู้จักจำ
ก็เผื่อเพื่อนจะ up level ไง
ไม่เราไม่รู้จักจำคนเรามันเปลี่ยนแปลงกันที่ไหนมันเปลี่ยนได้แต่มันเปลี่ยนน้อย
แต่ถ้าพี่เสื้อแดงยืนอยู่ตรงไหน
เออ
ๆอ่ะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้พี่แสดงอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี
คือจำได้หมด โอ้
้
ยอยู่ตรงนี้นะอยู่ให้นานๆนะมึง
ตรงนี้ สวยอย่างนี้ไง
โอ้สวยแล้วค่ะกลับบ้าน
happy บาย
เป็นไงคะทุกคนผมพวกเราสวยไหมคะนี่
ใช่และแล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้มารู้จักที่ที่ได้ดูแลผมดูแลเส้นผมกันแล้วใครสนใจก็แวะมาได้นะคะแล้วก็รวมถึงนะคะทางมอนเต้เนี่ยเขาก็ใจดีมากสำหรับใครที่ดูพอนอเพื่อนหนิดนะคะเขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษให้ด้วยมาเป็นแพ็คคู่กับพวกเราแบบนี้แหละราคาดีมากๆจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวขึ้นให้เลยเตรื่องอย่างเงี้ย
ใช่ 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 ใช่แล้ว ใช่แพ็กเกจอะไรว่าไป
ใช่
หรือว่ามาเลยค่ะลุยมาเลยค่ะแล้วก็บอกว่าจากรายการพอนเพื่อนหนิดดูพี่เพชรพี่จิ๊บมาค่ะอะไรอย่างนี้มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้หรือว่าโทรมาที่ร้านมอนเต้ก็ได้เลย
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะเพราะว่าบอกเลยว่าเรื่องผมเนี่ยมันคือเพชรจริง
นอกจากคิ้วคือมงกุฎของหน้า
ๆเออ
ผมก็คือเพชร
ผมคือเพชรบนมงกุฎอีกท
ที่ มงกุฎไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นเพชรก็คือเพชรเบิ้ลค่ะ
ีเออ ต้อง เท่านั้นยังไม่พอคือที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีวิตามินนะคะที่ให้เราไปดูแลผมด้วยนะคะเป็นของทางมอนเต้เองอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นที่ไว้เซรั่มของจี๊บสูตรของจี๊บอะไรอย่างเงี้ย
อ่า นี่แต่ละคนก็คือ customize นะคะคือสูตรไม่เหมือ่นกันอย่าสลับถุงนะคะไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะ
ใช ไม่ได้ค่ะของจี๊บคือของจี๊บนะคะของเพชรก็คือของเพชรแล้วก็มีวิตามินด้วยนะคะ
เราก็ได้วิตามิน ได้สองเลยค่ะนี่
นี่เลยได้สองเลยอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะของทางมอนเต้เองนะคะ
ใช่แล้ว
ก็เอาไว้ดูแลเส้นผมค่ะเพื่อผมที่แข็งแรงและอยู่กับเราไปนานๆกูผมยาวกูทำได้ มึงทำอย่างกูไม่ได้อะสิเอออย่างเงี้ยแบบ
อย่า อย่ามา challenge จี๊บขอร้องนี่หนูต้องวางของอย่ามา challenge อย่ามา
วู้ อย่างเงี้ยเคยเห็นไหมโฆษณา
ห้าสี่สามสองหนึ่ง เล่นใหญ่ จะได้ชนะไม่ใช่หรอกมันไม่ได้สวยเหมือนจี๊บนะแต่คือเราต้องเล่นใหญ่เพื่อสู้เขานะเข้าใจเปล่าสู้นะแพ้เปล่ายอมนะยอมไม่รู้
เพื่อนหิวอะสิอย่างเงี้ยตอนเนี้ยเพื่อนเลยรีบทำงานเพื่อนขยันมากเพราะเพื่อนหิวเอาเป็นว่าคลิปหน้าพอน้องเพื่อนหนิจะพาไปไหนนะคะก็ติดตามด้วยแล้วกันวันนี้ไปก่อนละค่ะอย่าลืมอย่าลืมเอ้ย
อย่าลืมอะไรอย่าลืม
กดไลค์กด subscribe กดติดตามช่วยกดกดแชร์แชร์ด้วยกดเลย
กดแชร์ กดกดเดี๋ยวนี้เลยกดเดี๋ยวนี้
บาย พนเพื่อนหนิด